เต๋าเผยคำตอบหนิงปณิตา หลังถามเรื่องสามี เชื่อฝ่ายชายไม่กล้าหย่า ยังคงอยู่กับประเด็นของหนิงปณิตาและจินจริน ที่ตอนนี้สาวหนิงยังคงรอสามีมาเคลียร์เซ็นใบหย่า ล่าสุด เต๋าทีวีพูลได้รายงานประเด็นนี้ผ่าน Big Bear Channel โดยให้ความเห็นว่า พี่ว่าไม่เซ็นหรอก พอเอาจริงๆผู้ชายก็ไม่หย่าหรอก สังคมจะพิพากษาเอง เออ คุณทิ้งลูกทิ้งเมียแล้วไปอยู่กับคืออะไร สังคมไม่ยอมรับนะเธอ ง่ายๆ ก็เพื่อน unfollow ไปหมดแล้ว สังคมไม่ยอมรับนะ ฉันจะบอกให้ สนุกช่วงแรก พอสักพักอยู่กันไป ยิ่งเมียน้อยเข้ากับเราไม่ได้อีก ถ้าเขายอมตกลงเซ็นขึ้นมา ก็เป็นพ่อแม่ที่ดีต่อลูก หนิงก็ไม่ได้ลำบากแล้ว แต่ก่อนเซ็นต้องบอกหนิงก่อน เขาเป็นแฟนรายการเรานะ ก่อนจะเซ็นอะไรก็แล้วแต่ เราต้องได้เงิน ได้ทรัพย์สิน ไม่ใช่ออกมาตัวเปล่านะ ต้องทำสัญญาให้เรียบร้อย ถ้าจะหย่านะ ฉันคุยกับหนิงล่าสุด ดูหนิงไม่เอาแล้วแหละ หนิงคงจะหย่า เขาบอกกับฉันว่าไม่อยู่แล้ว ไม่เอาแล้ว เขาบอกกับฉันเอง ผู้ชายก็ท้าไปอย่างนั้นแหละ แต่เอาเข้าจริงไม่กล้า หนิงเขาเหนื่อย จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ